อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์ภาษายาวีเนี่ยก็คือเป็น แท้จริงแล้วก็เป็นเป็นชื่อเรียกอักษรนั่นเองนะครับอักษรยาวีนะครับ เอ่อก็คือเป็นการยืมเอาพยัญชนะภาษาอาหรับนะครับในสมัยก่อนเนี่ยอย่างที่บอกก็คือมีการเผยแพร่ศาสนาในแถบของ เกาะมลายูเนี่ย คนอาหรับเองหรือว่าคนเปอร์เซียเองเนี่ยก็นำเอาวัฒนธรรมเรื่องของภาษาเรื่องของอักษรเนี่ยมาเข้ามาใช้ในในแถบมลายูนะครับก็เลยมีการนำอักษรเหล่านั้นเนี่ยมายืมใช้เป็นภาษาภาษาเขียน นะครับเขาก็เรียกว่าภาษายาวีนะครับยาวีมาจาก เป็นเขาเรียกว่าเป็น สมญานามของคนชวานะครับในเกาะสุมาตรา เพราะสุมาตราเนี่ยเป็นสถานที่แรกนะครับที่ คนอาหรับเนี่ยเข้ามาเข้ามาทำการค้าขายเข้ามาปฏิสัมพันธ์ทำสัมพันธ์กันกับคนมลายูนะครับ ยาวีคนคนอาหรับเนี่ยเขาจะเรียกคนมลายู ว่าคนยาวีนะครับก็คือเป็นการเรียกสมญานามนั่นเองนะครับเขาก็มีการ ใช้เรียกอักษรว่าอักษรยาวีนะครับ ส่วนรูปแบบที่สองคืออักษรรูมีนะครับอักษรรูมีเนี่ยก็คือมีการนำ เอา อักษรโรมนะครับหรือว่า A B C ถึง Z เนี่ย มาใช้มาใช้แทนการเขียนนะครับ อิทธิพลของอักษรโรมันเนี่ยหรือว่ารูมีเนี่ย เริ่มเข้ามามีอิทธิพลก็ในสมัยที่ตะวันตกเข้ามา ล่าอาณานิคมใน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 สมัย ในสมัยอดีตที่ผ่านมานะครับในแถบของ ประเทศมลายูไม่ว่าจะเป็นมาเลเซียนะครับอินโดนีเซียก็ดีก็ได้นำเอาเรื่องของวัฒนธรรมการ ใช้ภาษาในเรื่องของอักษรเข้ามา แทนที่อักษรยาวีนะครับเนื่องจากว่าคนตะวันตกเองเนี่ยก็ไม่สามารถที่จะ อ่านภาษาภาษามลายูอักษรรูมีอักษรยาวีได้นะครับก็เลย เอาอักษร โรมันนะครับหรือ A B C ถึง Z เนี่ยเข้ามาเข้ามาใช้แทนที่นะครับ ซึ่งจะเห็นได้ว่าอักษรรูมีเองเนี่ยในสมัยปัจจุบันเนี่ยมีการใช้อย่างกว้างขวางเลยทีเดียวนะครับแต่ก็ยังมีการใช้อักษร ยาวีเองเนี่ยในสถานในสถานศึกษาปอเนาะนะครับในสถานศึกษาเอกชนหรือใช้ในการเรียนการสอนนะครับในสถานศึกษาบางที่นะครับก็ยังมีการอนุรักษ์มีการใช้ใช้ ใช้ในการเรียนการสอนอยู่นะครับ วันนี้นะครับ เ, เรามาเริ่มบทเรียนที่หนึ่งนะครับเรื่องของภาษามลายูนะครับ วันนี้เราจะมาเรียนเรื่องของเสียงนะครับและอักษรมลายูนะครับผม เดี๋ยวให้ทีมงาน insert ภาพเข้ามานะครับ บาซามลายูนะครับ อย่างที่ท่านผู้ชมเห็นอยู่หน้าจอเนี่ยนะครับบาซามลายูอย่างที่ได้กล่าวไปเมื่อสักครู่นะครับก็คือเป็นอักษรรูมีนะครับส่วนขวามือนะครับที่เป็นอักษรอาหรับนั้นก็คือเขาเรียกว่าอักษรยาวีนะครับอ่านว่าบาซามลายูบทที่หนึ่งนะครับบับซาตูนะครับ บับซาตู พี่น้องครับ อักษรยาวีเนี่ยหรือเรียกว่าตุลิซันยาวีในภาษามลายูเนี่ยก็คือการนำเอา อักษรภาษาอาหรับเนี่ยเข้ามาใช้นะครับ ก็คือเป็นอักษรอลิฟถึงยานะครับทั้งหมดจะมีทั้งหมดเนี่ย ยี่สิบแปดตัวอักษรด้วยกันนะครับ แต่จะมีการเพิ่มเข้ามานะครับเพิ่มอักษรเข้ามาเพื่อให้สอดคล้องกับการพูดของคนมลายูนะครับก็คืออักษร ยอนะครับ อักษรจอนะครับขออภัยอักษรจอเนี่ยแทนที่ด้วยคำอังกฤษก็คือ C นะครับอ่านว่าจอ ตัวที่สองก็คืออักษรงอนะครับ อักษรงออักษรงอเนี่ยถ้าเปรียบเทียบง่ายๆก็คือตัว I นะครับตัว I แต่ว่าจะมีจุดสามจุดอยู่ข้างบนนะครับซึ่งตัว N เนี่ยจะจะไม่มีจุดนะครับแต่ตัวย ตัวงอเนี่ยจะมีจุดอยู่หนึ่งจุดนะครับแตกต่างกันตรงที่ว่าตัวงอนี้จะมีจุดอยู่สามจุดด้วยกันนะครับ ตัวที่สามก็คือตัวตัวคอนะครับ ตัวคอก็จะไม่มีในภาษาอาหรับเช่นเดียวกันนะครับจะมีการเพิ่มเข้ามานะครับโดยการใส่จุดนะครับข้างบนตัวคอนะครับ ตัวที่สี่ก็คือตัวยอนะครับอ่านว่ายอจะแทนที่ด้วย ny นะฮะ ตัวยอเนี่ยอย่างที่ผมในวงเล็บนะครับเป็นเอ่อเป็นอักษรเวลาเราเชื่อมแล้วนะครับจะมีจุดอยู่ข้างล่างนะครับแต่ถ้าเรายังไม่เชื่อมเนี่ย ตัวจุดนั้นจะจะเหมือนคำว่าซานะครับในในภาษาอาหรับนะครับ ส่วนรูปแบบที่สองอย่างที่กล่าวเมื่อสักครู่นะครับก็คือตัวเลซันรูมีนะครับหรืออักขระรูมีหรือว่าโรมนะครับ ก็คือ A B C ถึง X X Y Z นะครับ ซึ่งในการเรียนการสอนของเราเนี่ยเราจะใช้ อักษรรูมีแทนนะครับเนื่องจากว่า เพื่อให้เกิดความง่ายนะครับเนื่องจากว่าหลายๆท่านเนี่ยก็จะมีพื้นฐานในเรื่องของภาษาอังกฤษอยู่แล้วนะครับ อันนี้เป็น พยัญชนะนะครับหรือว่าอักษรที่เรียกว่าอักษรอักษรผสมนะครับที่เพิ่มเข้ามาในอักษรรูมีของภาษามลายูนะครับก็คือตัว จี เอช นะครับ ก็จะแทนด้วยคำว่ารอในภาษาอาหรับนะครับ ตัวที่สองตัว เอ็น วาย นะครับอ่านว่ายอนะครับ ตัวที่สามคือตัวคอนะครับ ซึ่งในภาษาอังกฤษเองนะครับไม่มีคำว่าตัวคอนะครับก็มีการเพิ่มเข้ามาในภาษามลายูนะครับ ตัวที่สี่ตัว เอส วาย นะครับชีนนะครับชีนก็ไม่มีเหมือนกันในใน อักษร อักษร เอ บี ซี นะครับอักษรหรือว่าอักษรรูมีนะครับก็จะมีการเพิ่มเข้ามานะครับตัวที่ห้าคือตัวสุดท้าย เอ็น จี นะครับอ่านว่างอนะครับ เอ็น จี เนี่ยจะเป็นทั้ง พยัญชนะและสระนะครับเออหรือว่าเออเขาเรียกเป็นชนะแล้วก็ตัวสะกดนะฮะ ภาษามลายูเนี่ยจะจัดได้สองกลุ่มด้วยกันนะครับพี่น้องครับ ก็คือกลุ่มแรกก็คือเป็นสระเสียงเดี่ยวนะครับสระเสียงเดี่ยว ก็คือ สระที่นำเอาอักษรของ ภาษารูมีนะครับมีทั้งหมดยี่สิบเอ็ดด้วยกันถ้าไม่รวม อักษระนะครับซึ่งมีมีทั้งหมดห้า ห้าตัวอักษรด้วยกันนะครับ ส่วนรูปแบบที่สองคือสระเสียงผสมนะครับก็คือเป็นสระที่ นำเอาเพิ่มมาจากสระในภาษาอังกฤษเช่นเดียวกันก็คือ A E I O U นะครับเพิ่มเป็นสระผสมเข้ามาสองตัวนะครับเดี๋ยวเราจะได้มีการ เรียนในในสไลด์ต่อไปนะครับ สระเสียงเดี่ยวนะครับก็คือได้แก่ A E I O U นะครับคล้ายเหมือนเหมือนกันในภาษาอังกฤษนะครับตัว A เนี่ยจะแทนในภาษาไทยด้วย สระ R นะครับยกตัวอย่างเช่นอายัมนะครับตัวสีแดงที่ผม เเน้นไว้ครับก็คือตัวสระด้วยกันนะฮะอายัมเนี่ยแปลว่าไก่นะครับ ตัวที่สองนะครับตัว e นะครับ e เนี่ยแทนด้วยสระเอนะครับหรือว่าสระ a ด้วยกันนะฮะ ยกตัวอย่างก็คือคำว่า depan depan แปลว่าข้างหน้านะครับ ส่วนตัวที่สามนะครับสระ e ก็คือเอ่อเป็น i นะครับ เป็นคำว่า i แทนด้วยสระ e นะครับยกตัวอย่างเช่นคำว่ากิรีนนะครับกิรีนเนี่ยแปลว่าฝากในภาษามลายูนะครับ ตัวที่สี่นะครับ คำว่า o นะครับ o ก็คือแทนด้วยสระ o นั่นเองนะฮะ ยกตัวอย่างเช่นกลอมบังนะครับกลอมบังตัวสีแดงนะครับที่น้องจะสังเกตเห็นก็คือเอ่อเป็น เป็นสระนั่นเองนะฮะผมเน้นเพื่อที่จะให้เกิดความเข้าใจที่ง่ายขึ้นนะครับ แปลว่าคลื่นนะครับ ส่วนตัวที่ห้าตัวตัวสุดท้ายนะฮะสระตัว u นะครับหรือสระ u นะครับ ยกตัวอย่าง ยกตัวอย่างเช่นคำว่าบาจูนะครับบาจูแปลว่าเสื้อนะครับ บาจูครับส่วนรูปแบบที่สองนะครับเสียงผสมนะครับเสียงเสียงผสมเนี่ยก็คือเสียงสระที่เพิ่มเข้ามาจาก สระเดิมก็คือ A E I O U นั่นเองนะครับผสมเข้ามาเพราะว่า ให้สอดคล้องกับ คำในภาษาเขาเรียกว่า สำเนียงในภาษามลายูนะครับก็จะเพิ่มมาห้าตัวด้วยกันนะครับ ก็คือมีคำว่า เอ ไอ นะครับตัวที่สองคำว่า เอ ยู นะครับ ตัวที่สามคำว่า ไอ เอ ตัวที่สี่ก็ ยู เอ ส่วนตัวที่ห้านะครับ ไอ เอ ยู นะครับ ตัวที่หนึ่งเนี่ย เอ ไอ เนี่ยแทนด้วยสระไอในภาษาไทยนะครับยกตัวอย่างเช่นคำว่า air นะครับ air แปลว่าน้ำนะครับ หรือว่าในภาษาอังกฤษเนี่ยจะตรงความหมายภาษาอังกฤษก็คือคำว่า air นะครับแต่ภาษามลายูจะอ่านว่า air นะครับ ตัวที่สองนะครับ สระ เอ ยู นะครับแทนในภาษาไทยก็คือสระเอานะครับ สระเอายกตัวอย่างในภาษามลายูก็คือคำว่า laut นะครับอ่านว่า laut แปลว่าทะเลนะฮะ ตัวสีแดงนะครับเป็นตัวที่ผมเน้นนะครับให้เข้าใจว่ามันคือสระนั่นเองนะฮะ ส่วนตัวที่สามนะครับ I A นะครับ I A แทนในภาษาไทยเท่ากับคำว่าแทนแทนแทนคำว่าสระเอียนะครับ สระเอียยกตัวอย่างเช่นคำว่าดูเรียนนะครับดูเรียนดูเรียนเนี่ยแปลว่าทุเรียนนะครับ ตัวที่สี่นะครับครับ U A U A แทนในภาษาไทยก็คือสระอัวนะฮะ ยกตัวอย่างเช่น luar นะครับ luar แปลว่าข้างนอกนะฮะหรือด้านนอกนั่นเองนะฮะ ส่วนตัวสุดท้ายนะครับ A เอ่อ I A U นะครับ I A U แทนคำว่าสระเอียวนะครับ สระเอียว ยกตัวอย่างเช่นเบลียวนะครับเมื่อสักก่อนหน้านี้ผมหาความหมายไม่เจอนะฮะก็เลย mark ไว้เป็น question mark นะครับ แปลว่าท่านนั่นเองนะฮะหรือพระท่านนะครับเบลียว นะครับสรุปง่ายๆก็คือภาษามลายูเนี่ยมีสระอยู่ทั้งหมด ห้า เอ่อห้าเอ่อสิบนะครับห้าบวกห้าก็เป็นสิบนะครับรวมสระเสียงผสมกับสระเดี่ยวนะครับที่ได้กล่าวไปเมื่อสักครู่แล้วนะครับ นะครับพี่น้องท่านใดหรือว่าน้องๆนะครับที่ ถ้าเกิดว่าจะให้การเรียนการสอนของเราเกิดประสิทธิภาพนะครับเราก็จะต้องเอ่อ เขียนนะครับเขียนในกระดาษเขียนในสมุดนะครับแต่ก็เราจะได้มาทบทวนนะครับในในโอกาสครั้งหน้านะครับ นะครับวันนี้ก็มารู้จักอักษรรูมีนะครับ อักษรรูมีมีทั้งหมดสามสิบเอ็ดอักษรด้วยกันนะครับ สามสิบเอ็ดอักษรใน สไลด์นะครับที่พี่น้องหรือว่าน้องๆที่ชมอยู่นะครับ ตัวแรกนะครับก็คือตัว A นะครับ ตัว A เนี่ยถ้าเทียบอักษรไทยก็คือเอ่อออ่างนะครับหรือว่าสระอานะครับยกตัวอย่างเช่นคำว่าอายะนะครับ คำอ่านนะครับในตารางนะจะมีอันคำอ่านให้อยู่นะฮะอายะเนี่ยแปลว่าพ่อนะครับ คำว่าพ่อ หรือในในสามจังหวัดเนี่ยคำว่าอายะเนี่ยบางบางคนเขาจะเรียกว่าบาบานะครับหรือบาบอนะครับอายะบาบอเอ่อ เอ่ออาบะนะครับ อันนี้คือคนสามจังหวัดก็จะมีการเรียกคำว่าพ่อเนี่ยหลากหลายกันออกไปนะฮะ ส่วนตัวที่สองนะครับตัว B นะครับเทียบอักษรไทยคือตัวบอใบไม้นั่นเองนะครับยกตัวอย่างเช่นคำว่าบาจูนะครับ บาจู แปลว่าเสื้อนะครับ บาจูอย่างที่ผมใส่เนี่ยก็เป็นบาจูนะครับเรียกว่าบาจู ตลบลางงอนะครับหรือบาจูโตบนะครับก็แล้วแต่นะฮะ ตัวที่สามนะครับตัว D นะครับตัว D เนี่ยแทนด้วยคำว่าดอเด็กแทนอักษรก็คือดอเด็กนะครับยกตัวอย่างเช่นอเด็กนะครับ อาเด็กแปลว่าน้องนะครับถ้าคนสามจังหวัดเรียกว่าอเดะอเดะนะครับเดะอะไรเงี้ยนะฮะ ตัวที่สี่นะครับตัว C นะครับแทนอักษรไทยก็คือจอจานนะครับ ยกตัวอย่างเช่นคำว่ากูจิงนะครับกูจิงแปลว่าแมวนะครับ ตัวที่ห้าคือตัว E นะครับถ้าเทียบอักษรไทยก็คือคำว่าเออนะครับหรือ A นั่นเองนะครับยกตัวอย่างเช่นคำว่าเออมักนะครับเออมักแปลว่าแม่นะครับ เออมักเนี่ยบางบางคนเขาจะเรียกว่ามามาก็มีนะฮะเรียกเจก็มีนะครับเรียกอุมีก็มีนะครับ ส่วนตัวที่หกนะครับตัว F นะครับแทนด้วยคำว่า for fun นะครับยกตัวอย่างเช่นคำว่าฟาริดาอะไรเงี้ย นะครับอ่านว่าฟาริดาก็คือฟาริดาก็แปลว่าชื่อคนนะครับ ฟาริดาก็คือชื่อของคนนั่นเองนะครับ ตัวที่เจ็ดนะครับตัว G นะครับ ตัว G เนี่ยถ้าเทียบอักษรไทยก็คือตัวคอระฆังนะครับตัวคอระฆัง แต่ถ้าอ่านในภาษามลายูเนี่ยจะอ่านว่ากอนะครับ กอยกตัวอย่างเช่นคำว่ากาจะนะครับกาจะเนี่ยแปลว่าที่แปลว่าช้างนะครับ ต่อไปนะครับตัวที่แปดนะครับตัวที่แปดคือตัวที่เพิ่มเข้ามาในภาษาในอักษรโรมีนะครับ ตัว จี เอช เนี่ย ถ้าเทียบการอ่านก็คือคำว่ารอนะครับในภาษาอาหรับนะครับยกตัวอย่างเช่นอัฟกานิสถานนะครับ อัฟกานิสถานเนี่ยก็เป็นชื่อประเทศหนึ่งนะครับ ตัวที่ เก้านะครับตัว H นะครับตัว H เนี่ยเทียบภาษาไทยก็คือตัวฮอนุฮูกนะครับตัวฮอนุฮูก ยกตัวอย่างเช่นคำว่าฮารีนะครับฮารีซึ่งแปลว่าวันนะครับ ตัวที่สิบนะครับคำว่า I I เนี่ย ถ้าเทียบในภาษาไทยก็คือ คำว่า e นะครับยกตัวอย่างเช่นคำว่าอีกันอีกันที่แปลว่าปลานั่นนะครับ ตัวที่สิบเอ็ดนะครับตัว J นะครับ J J ก็คือแทนด้วยตัวอักษรยอผู้หญิงนะครับยกตัวอย่างเช่นคำว่าจาวี นะครับยาวีซึ่งแปลว่าคนชวานั่นเองนะครับ ตัวที่สิบสองนะครับตัว K นะครับ K เนี่ยก็แทนด้วยคำว่ากอไก่นะครับ กอไก่ยกตัวอย่างเช่นคำว่ากาซีนะครับ กาซีที่แปลว่ารักนะครับ ตัวต่อไปนะครับตัว เค เอช นะครับ เค เอช เนี่ยก็เป็นคำ ที่เพิ่มเข้ามาในอักษรรูมีเหมือนกันนะครับ เค เอช นะครับซึ่งอ่านว่าคอนะครับ ก็คือตัวคอในภาษาอาหรับนะครับยกตัวอย่างเช่นคำว่าคอลิดนะครับคอลิดเนี่ยเป็นชื่อชื่อเรียกของคนนะครับ ตัวต่อไปนะครับตัว L ตัว L เนี่ยแทนด้วยในอักษรไทยก็คือตัวลอลิงนะครับยกตัวอย่างเช่นคำว่า laut นะครับ laut ที่แปลว่าทะเลนะครับ ต่อไปนะครับคำว่า M นะครับตัว M แทนที่ด้วยภาษาไทยก็คือตัวมอม้านะครับยกตัวอย่างเช่นคำว่า mereka นะครับ mereka นะครับแปลว่าพวกเขานะครับ ตัวต่อไปก็คือตัว N นะครับแทนด้วยนอนหนูนะครับยกตัวอย่างเช่นคำว่า nanti nanti ที่แปลว่ารอนะครับ ต่อไปนะครับตัว เอ็น จี นะครับ เอ็น จี เนี่ยในภาษาอังกฤษนะครับ ไม่มีนะครับเราก็เพิ่มเข้ามาในในอักษรรูมีนะครับแทนที่ด้วยอักษรไทยก็คือตัวคำว่างองูนะครับ งองูตัวอย่างเช่นคำว่าซุงโกนะครับซุงโกที่แปลว่าจริงนะครับ ต่อไปนะครับตัว เอ็น วาย นะครับ เอ็น วาย เนี่ยก็ไม่มีเหมือนกันใน ภาษาอังกฤษนะครับแล้วก็มีเพิ่มเข้ามาในอักษรรูมีนะครับ แทนที่ด้วยตัวยอยักษ์นะครับซึ่งมีจุดเล็กๆข้างล่างนะครับ เพื่อเป็นเป็นสัญลักษณ์สังเกตได้ง่ายขึ้นนะครับยกตัวอย่างเช่นคำว่ามือยานีนะครับมือยานีที่แปลว่าร้องเพลงนะครับ บางคนเนี่ยครับบางท่านก็จะออกเสียงไม่ได้นะครับเราพยายามฝึกนะครับฝึกเข้าไว้นะครับ ตัวต่อไปนะครับตัว O นะครับแทนที่ด้วยสระ O ในภาษาไทยนะครับยกตัวยกตัวอย่างเช่นคำว่าโอรังนะครับโอรังที่แปลว่าคนนะครับ ต่อไปนะครับตัว P นะครับตัว P เนี่ยเทียบอักษรคือตัวปอปลา ยกตัวอย่างเช่นคำว่าปินตูนะครับปินตูที่แปลว่าประตูนะครับ ต่อไปนะครับคำว่า Q Q เนี่ย ก็ก็แทนที่ อักษรไทยคือตัวกอไก่นะครับ แต่ว่าเราจะอ่านเราจะอ่านเป็นกอนะครับหรือตัวกอฟนะครับยกตัวอย่างเช่นว่ากอลัมนะครับกอลัม นะครับที่แปลว่าปากกา ต่อไปนะครับตัว R นะครับหรือว่า R นะครับแทนที่ด้วยคำว่าตัวรอเรือนะครับ ยกตัวอย่างเช่นคำว่ารูมะนะครับที่แปลว่าบ้านนะครับรูมะซึ่งแปลว่าบ้านนะครับ ตัวต่อไปตัว S นะครับ ตัว S แทนที่ด้วยซอโซนะครับยกตัวอย่างเช่นคำว่า saya นะครับ saya ที่แปลว่าฉันนะครับ ตัวต่อไปนะครับตัว sy นะครับหรือบางคนจะใช้คำว่า sh นะครับก็คือแทนด้วยคำว่า chain นั่นเองในภาษาอาหรับนะครับ ยกตัวอย่างเช่นคำว่าชาริฟนะครับชาริฟที่แปลที่หมายถึงชื่อคนนะครับ ตัวต่อไปตัว T นะครับแต่แทนที่ด้วยตอเต่านะครับยกตัวอย่างเช่นคำว่า tulis นะครับ tulis ที่แปลว่าเขียน tulis ที่แปลว่าเขียนนะครับพี่น้องนะครับ ก็จะต้องเขียนด้วยนะครับถ้าเกิดว่ากลัวกลัวจะลืมไปนะครับ ตัวต่อไปนะครับตัว U นะครับตัว U เนี่ยก็คือเทียบเทียบในภาษาไทยคือ คำว่าอูนะครับยกตัวอย่างเช่นคำว่าอูดังอูดังที่แปลว่ากุ้งนะครับ ตัว V ตัว V ก็แทนที่ด้วยวอแหวนนะครับซึ่งตัว V เนี่ยจะในภาษามลายูจะไม่นิยมใช้กันนะครับผมก็เลยหาตัวอย่างไม่ได้นะฮะ นะครับต่อไปนะครับตัว W นะครับแทนที่ด้วยวอแหวนนะครับ แทนที่ด้วยคำว่าวอแหวนนะครับยกตัวอย่างเช่นคำว่าซาวะนะครับซาวะที่แปลว่านานะครับหรือที่นานะครับ ต่อไปคำว่า x นะครับก็แทนที่ด้วยโซโซนะครับซึ่งในภาษามลายูเองก็จะไม่นิยมใช้เช่นกันนะครับ แต่ว่าจะมีการเทียบหรือว่าเป็นการทับศัพท์ไปเช่นคำว่า X-ray อย่างนี้นะครับ ต่อไปครับคำว่า y นะครับรองสุดท้ายนะครับแทนที่ด้วยคำว่ายอยักษ์นะครับยกตัวอย่างเช่นคำว่ายากีนยากีนที่แปลว่ามั่นใจนะครับ ยากีนเนี่ยเป็นการทับศัพท์ภาษาอาหรับเหมือนกันนะครับ ตัวสุดท้ายนะครับตัว Z นะครับตัว Z เนี่ยก็จะเทียบอักษรซอโซ่แต่ว่ามีจุดอยู่ข้างล่างนะครับเพื่อให้เกิดความง่ายดายต่อการการอ่านนะครับหรือว่าการทำคำอ่านนะครับยกตัวอย่างเช่นคำว่า ziarah นะครับ ziarah ที่แปลว่าเยี่ยมเยียนนะครับ อันนี้เป็นอันนี้ก็เป็นอักษรในภาษามลายูนะครับที่ ที่ผมได้กล่าวไปเมื่อสักครู่นะครับมีทั้งหมดด้วยกันยี่สิบหกบวกกับห้าที่เพิ่มเข้ามานะครับก็เท่ากับสามสิบเอ็ดตัวอักษรด้วยกันนะครับท่านผู้ชมหรือว่าน้องๆที่รับชมอยู่นะครับพยายามฝึกฝนนะครับหรือเอ่อเราหาใน Google ก็ได้นะครับซึ่งจะมี ในเว็บไซต์ต่างๆนะครับบ่งบอกหรือว่ามีการเขียนนะครับเรื่องของอักษรมลายูนะครับซึ่งในปัจจุบันเนี่ย จะมีหลายเว็บไซต์ด้วยกันไม่ว่าจะเป็นเว็บไซต์ของ มาเลหรือว่ามาลายูเองหรือว่าในเว็บไซต์ในในในเว็บไซต์ของคนไทยเองก็มี มีมีทำอยู่นะครับมีการเรียนการสอนในเว็บไซต์อยู่นะครับ ต่อไปนะครับเราจะมารู้จักเรื่องของ วันนะครับวันในภาษามลายูเนี่ย วันนี้เรามาเรียนเรื่องวันนะครับเป็นการ ยกตัวอย่างหรือว่าเป็นการ วอร์มนะครับเรื่องที่เราเรียนเมื่อสักครู่นะครับวันเนี่ยมีทั้งหมดเจ็ดวันด้วยกันนะครับภาษามลายูเรียกว่าฮารีฮาริยันนะครับ วันจันทร์เนี่ย จะอ่านว่าอิสนีนนะครับแปลว่าวันจันทร์ วันอังคารอ่านว่าสลาซานะครับสลาซา วันพุธอ่านว่าราบู วันพฤหัสอ่านว่าคามิสนะครับ จะเห็นพี่น้องจะเห็นว่ามีตัว เค เอช อยู่นะครับซึ่งแปลว่า วันพฤหัสนะครับอ่านว่าคามิสนะครับแต่แทนที่ตัวคอในภาษาอาหรับนะครับ วันศุกร์นะครับยุมอัตนะครับ วันเสาร์ซับตูนะครับแล้วก็วันสุดท้ายวันอาทิตย์นะครับอาฮัดนะครับ ต่อมานะครับเรามาเรียนเรื่องของตัวเลขหรือก็หรือว่าเรื่องจำนวนในภาษามลายูนะครับก็ เป็นการปูพื้นฐานนะครับหรือว่าดาซัรนะครับดาซัรแปลว่าพื้นฐานในภาษามลายูนะครับ เลขหนึ่งเนี่ยนะครับภาษามลายูจะอ่านว่าซาตูนะครับ ซาตูแปลว่าหนึ่งนะครับ สองอ่านว่าดัวนะครับดัวซึ่งแปลว่าสอง ตีกาตีกาแปลว่าสามนะครับ empat นะครับ empat แปลว่าสี่นะครับ lima lima แปลว่าห้านะครับ enam enam แปลว่าหกนะครับ เจ็ดก็คือคำว่า tujuh นะครับ อ่านว่า tujuh นะครับแทนที่ตัวยอผู้หญิงนะครับ แปดก็คือ delapan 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 ก็คือเลขแปดนะครับ เก้าก็คือ sembilan นะครับ ส่วนสิบก็คือ sepuluh นะครับอันนี้คือตัวอย่าง การอ่านคำหรือว่า number ในภาษามลายูนะครับ ซึ่งน้องๆนะครับที่รับชมอยู่นะครับหรือว่าท่านผู้ชมที่รับชมอยู่นะครับ เราพยายามฝึกฝนนะครับการ อ่านจำนวนหรือว่าตัวเลขในภาษามลายูนะครับเป็นพื้นฐานนะครับเพื่อที่ว่าเราจะได้ปูพื้นฐานสู่การเรียนภาษามลายูในระดับที่สูงขึ้นนะครับ นะครับนี่ก็เป็น บทเรียนบทที่หนึ่งนะครับสำหรับวันพฤหัสนี้นะครับในเรื่องของภาษามลายูนะครับ ทบทวนนะครับภาษามลายูเนี่ย จะมีอยู่ด้วยกันสองรูปแบบนะครับก็คือรูปแบบที่เขาเรียกว่าอักษรรูมีนะครับหรือว่ารูปแบบที่สองก็คืออักษรจาวีนะครับซึ่งในการเรียนการสอนของเราเนี่ยเราจะมีการใช้คำอักษรรูมีนะครับเพื่อเกิดความง่ายนะครับ เพื่อเกิดความสะดวกนะครับสำหรับท่านผู้ชมเพราะว่าอะไรท่านเนี่ยมีพื้นฐานในเรื่องของภาษาอังกฤษอยู่แล้วนะครับ นี่คือรายการ มาเรียนมลายูนะครับกับผมต่วนอามีนนะครับทุกวันพฤหัสและวันเสาร์นะครับสี่โมงถึงสี่โมงครึ่งนะครับเรามีนัดกันนะครับอินชาอัลลอฮ์นะครับท่านผู้ชมท่านใดที่มีคำติชมหรือต้องการแนะนำในรายการนะครับสามารถที่จะโทรเข้ามาในรายการได้ตามเบอร์ศูนย์ สองนะครับ เจ็ด สาม ห้า สี่ เก้า สาม เจ็ดนะครับหรือเข้าไปใน Facebook นะครับของ White Channel ก็ได้ด้วยเช่นกันนะครับพี่น้องท่านใดที่มีข้อเสนอแนะดีๆหรือว่ามี ติชมรายการนะครับหรือว่าอยากจะมีการเรียนการสอนพิเศษนะครับให้ผมได้ มาแบ่งปันนะครับก็สามารถที่จะ เข้าไปใน Facebook ของ White Channel ได้นะครับสำหรับวันนี้นะครับก็ต้อง ขอลาพี่น้องไปเพียงเท่านี้นะครับอินชาอัลลอฮ์เรามาพบกันใหม่ในวันเสาร์นะครับเวลาสี่โมงถึงสี่โมงครึ่งนะครับในบทเรียนต่อไปเดี๋ยวรอติดตามดูนะครับวันนี้ขอกล่าวคำว่าอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์